สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เราจะมาแกงเห็ดกันที่บ้านแอ๋มสะใภ้ยูเคนะจ้า ฝากพี่น้องไปกดติดตามแอ๋มสะใภ้ยูเคด้วยนะจ๊ะ นี่คือเห็ดที่เราไปเก็บมานะ วันนี้เราจะมาแกงกินกันจ้า ตามติดตามดูกันเลยนะ ว่าสิแซ่บขนาดใดพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เรามาแกงเห็ดกินกันจ้า ไปเลยจ้า ต้มเห็ดทิ้งก่อนน้ำหนึ่งนะทุกคนนะ นี่คือสูตรของ AJ เด้พี่น้อง ต้มเห็ดทิ้งต้มน้ำมันถิ่มก่อนหนูบ่ล้างจ้ะ เสียเวลา ตัดขาเห็ดเสร็จแล้วก็ต้มน้ำเหนียวเหนียวลื่นๆมันทิ้งสักน้ำหนึ่งแล้วค่อยล้างน้ำเย็นจ้ะ แล้วก็เอามาแกงได้เลยจ้ะ
หอมแดงจะบด
ตำพริกตำพริกกระเทียมตะไคร้ใส่ลงไป ใส่เห็ดลงไป เห็ดผึ้งหวาน โอ้โห แกงเห็ด แกงหน่อไม้เสร็จแล้วจ้ะทุกคน เห็นบ่เสร็จแล้วเรียบร้อย แกงเห็ดผึ้งหวาน เห็ดปีเห็ดรอบแรกของประเทศอังกฤษนี่จ้ะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละพี่น้อง มาแกงอยู่บ้านแอ๋มสะใภ้ยูเคจ้า
จัดไป
ตำป่าทะเลยั่วๆจ้า กะละมังอย่าตกเปงเรงลงนี่เลยพี่น้อง ตกลงหันห้ามแดกเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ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 บ่แซ่บก็แซ่บเอาละพี่น้อง
อืม
น่ะ
ไม่แซ่บก็ต้องแซ่บ
ไม่แซ่บก็ต้องแซ่บจวดจาดฟาดบึ้มเลยเห็นบ่ไปกินกันเสร็จแล้วจ้าแกงเห็ดเรา เห็ดที่เราแกงวันนี้ไปเก็บมาวันนี้เรียบร้อยแล้ว มากินคู่กับส้มตำทะเลจ้ะ รวมมิตร ขนมจีน ข้าวเหนียว มาถ่ายที่บ้านแอ๋มสะใภ้ยูเค
ฝากด้วยนะคะ
ฝาก
แอ๋มสะใภ้ยูเคค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะจ้าช่องไม่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นหน้าจอไปให้ว่า ช่องแอ๋มสะใภ้ยูเคมือใหม่จ้ะมือใหม่ยูทูบเบอร์มือใหม่ ไปกินกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่มารับชมเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
มาเลยมากินด้วยกันเลย